เดี๋ยว ใครดูอยู่แล้วอยากซื้อไปติดตั้งเองมาเดี๋ยวช่างสอนวิธีการติดตั้งมาให้เลยอ่ะ อันนี้สีส้มมาเปิด งัดออกมา
บ้านชอบไม่ไปอยู่
อันนู้นอันนู้น
แล้วเข้าแต่ไปกินของน้องเลย
ก็จริงๆถ้าใครมีติดบ้านไว้ก็จะดีนะแทงเข้าไปเลยเออ แทงเข้าไป ไม่มีน็อตไม่มีอะไรเห็นปะเลื่อนออกมาปุ๊บอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะติดตั้งในช่องช่องนี้แล้วกันเนาะมันจะได้ง่าย เห็นเดือยไหม กด กดนี่ ดันออกอ่ากดกดแล้วก็ดันออก เอาสีส้มมากดก็ได้ถ้ามึงกดไม่ไหวอ่ะอ่า ก็ดันพอมันออกมาข้างหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวเราก็เอาข้างบนออกต่ออ่าไปกดอ่านี่ออกแล้วเห็นไหมจริงๆแล้วจริงๆแล้วมือมือเราดันก็ออกนะตัวนี้มือเราดันก็ออกทีนี้ ลงไป ลงไปดูข้างล่าง เห็น เห็นคันเร่งไฟฟ้าเห็นเห็นคันเร่งไหมตรงคันเร่งอ่ะปลั๊กตรงคันเร่งเห็นปะ ตรงไหนคันเร่ง คันเร่งอยู่ตรงไหน คันเร่งอยู่ตรงไหน ที่เราเหยียบคันเร่งอ่ะที่เราเหยียบคันเร่งอ่ะ ตรงไหนวะ เวลาเราเหยียบคันเร่งเราเหยียบตรงไหน เออมึงเห็นปลั๊กไหม ถอดออก เออนี่นี่ก็ น้องมา ฝึกงานจาก จากเทคนิค เทคนิคบางแสนเนาะเขาส่งมาฝึกงานกับช่างเนาะเพราะว่าที่ร้านช่างจะมีพวกรถไฟฟ้าอันนี้เรียนเรียนเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเมื่อวานเพิ่ง ไปจ่ายค่าเทอม นี่มาฝึกงานแม่งช่าง ออกค่าเทอมให้ด้วยนะ <laughs> ส่งเสริม ให้ มีการศึกษากันเนาะเพราะว่า ถอดมายังอ่ะเปิดกล่อง กล่องนี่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 เอ่อเปิดออกมาดูดิมันมีอะไรบ้าง ก็ใครก็ดูดูช่างไปก็ได้นะเผื่อใครเอาไป ติดตั้งเองอ่ะสามารถดูช่างไปได้เลยแล้วก็ ก็สามารถไปติด ไปทำตามได้เลยนะตัวนี้สำหรับกล่องง่ายไม่ยากเลยนะครับในกล่องในกล่องก็จะมีใบรับประกันมาให้ด้วยเนาะนี่มีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยมีใบรับประกันให้ด้วยสามปีนะครับ
ลูกค้าไม่กล้า
เปิดมาอ่ากล่องใหญ่ก่อนก็ได้มา
เลยของบัว
พามาดูกันถ้าใครส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัว สองจุดสี่ จะมีปัญหาเรียกว่าอืด หน่วงเหยียบไม่มาแกะไอ้นั่นออกไอ้
เรานี่มานอนอยู่ทั้งวันอ่ะ
อันนั้นอย่าเพิ่งเอานั่นก่อนเออ ปึ๊บ
พี่นอนมานอนนี่เลย
อ่าสายออก แล้วทีนี้เราเราจะเห็นสายสายที่เองถอดมาเมื่อกี้เห็นปะ มันก็จะเอาไปเสียบกันนี้ เขาเรียกว่าปลั๊ก Y socket ก็คือการเสียบพ่วงนึกออกปะอ่าเสียบพ่วง อีกอันหนึ่งเสียบเข้าปลั๊กที่ตัวรถอีกอันหนึ่งเสียบกับปลั๊กที่ที่เราถอดออกมาเมื่อกี้ เห็นไหมไม่ยากอันนี้น้อง มาฝึกงานนะยังไม่เคยทำนะแต่ทำไม่เพราะถ้าน้องทำได้ มีพี่ที่อยู่ต่างจังหวัดแม่งซื้อไปติดได้เองแน่นอน เสียบเข้าไหมอ่าแล้วก็เอาตัวผู้กับตัวเมียที่เราเอาออกมาไม่ใช่กับสายเราเสียบเข้าด้วยกัน อ่า ไม่ยากไม่ยาก เอาแล้วใช่ไหมอ่าทีนี้เหลือสายนี้ อันนี้ออกมา เออสีส้มมา เปิดมาใหม่เมื่อกี้มันเกะกะพี่เลยปิดออกไป อ่า เอาสายปลายสายมา ขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปให้มันอยู่อยู่เหนือสายไฟนะมันจะได้ไม่ห้อยตกลงมา เวลามันห้อยลงมามันจะค้ำสายไฟข้างล่างเดี๋ยวเอา cable tie รัดอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ นี่ใช่ไหม เอาลอดไป ลอดเข้ารูไปเลยรูที่เราถอดปลั๊กออกมาเมื่อกี้ อ่าลอดไปดึงไปเลย อ่าทีนี้ อย่าอ่ายังไม่ต้องปิดเอาเอาเปิดกล่องนี้มาอ่ากล่องนี้มาเราจะเจอไอ้นี่ละ เราจะเจอ สวิตช์ปรับระดับนะสวิตช์เสียบเลย เสียบเลยเสียบนี่เสียบปลั๊กดิเออเสียบปลั๊กนั่นแหละเออนั่นแหละเสียบเลย ปึ๊บกุญแจอยู่ไหนอ่ากุญแจอยู่นี่มาเดี๋ยวช่าง on ไฟให้ดู ปึ๊บทำไมต้อง on ไฟ <laughs> ทำไมต้อง on ไฟ เดี๋ยวเสียบไปแล้วแม่งผิดกับหัวกับหางนะเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเสียบเข้าเนี่ยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะผิดผิดด้านเนาะเดี๋ยวมันจะกลับหัวกับหางอ่ะอย่างเงี้ย เห็นไหมมันเขียนว่า A box เราอ่านอ่านตรงหัวแล้วเนาะอ่ะเสียบเข้าไป ดันเข้าไปโอเค
เหลือแค่ยิงมา
อ่ะปิดอ่าอ่ะ
แล้วเราเราเก็บ
ดันเข้าไปตรงตรง ตรงตรงนั่นแหละตรงตรงนั่นแหละดันเข้าไปเลย
เดี๋ยวพี่โจไปร้องอ่ะ
ได้
ผมยังยังไม่ได้เก็บชุดสายไฟให้นะเดี๋ยวให้ให้พี่เขาเห็นว่ามันเป็นยังไง
อ่ะ โอเค โอเคได้ อ่ะมันใส่ไปแล้ว รัดรัดเก็บ cable tie อีกทีนึง